ปู่ศิลาอธิษฐานจิตเมื่อวานนี้คุณแม่รับกี่ดอก อย่างวชิรพงศ์หลวงพ่อเจ้าคุณแจ็คเมตตาแผ่นดินเราไปที่
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
จานนะครับ มันต้องลื้อนั่งร้านนะเพราะจะต้องทาด้วยสีแดงทาด้วยสีแดง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปโยกกันอ้าวปึ๊บสาธุอ้าววัด
นะอีกทั้ง
ได้ไหม
เสสัสสะระตนะตยธรรมิกา
นั่นก็คือมีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางนะครับ และในวันนี้นั้นนะครับพญานิลการนาคราชนะครับ และบัดนี้นะครับเทพยดาได้เปิดฟ้าเปิดดินวายุเทพสายลม และพระจันทร์วันนี้นั้นได้เปิดทิศ
อะไร
จงจำพวกข้าพเจ้า
อะไรอ่ะเดี๋ยวหนูของหนูกัน
อ่า
ไว้ว่า
นะเพื่อความชัวร์
อ่า
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น
หนูไม่แน่ใจ
ใดใน
ไหนอาชี้ให้ดูหน่อย
นี่ไง
ขอฝากหัวใจนี้อันมีพระธรรม่คำสอน
ตัว เอ ออ๋อตัวนั้นเป็นเก้า ตัวตัวตัวนี้
ใช่ตัวละตัวท้ายอ่ะ
หมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
เออตัวนี้ตัวนี้เก้า ตัวนี้อ๋อดูเป็นสามสามเก้า
ทะเบียนรถหลวงปู่
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
แปดเก้า
สามเก้า
นำมาเป็นตัวตน
โอ้ ยต้นของฉันเลย
ตรงของฉันเลย
ขอบรรจุไว้ในหัวใจ
แต่ฉันเห็น
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความเพียร
อืม อืม หนึ่งเก้าสามแปด
พร้อมใจและมีศรัทธามาประ
อ่าละ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเนี่ย
อ่า
ขอให้หัวใจ
เก้าแปด
ตัว
อ่าแต่ว่าทะเบียนรถ
เก้า
ข้าพเจ้า
หลวงปู่อ่ะสามเก้าแปดเก้า
จะขอบรรจุซึ่ง
สามเก้าแปดเก้าก็
หัวใจ
ใช่
ก็ตัวท้าย
พญา การ
ใช่
เออ
ลงไว้ใน
นายกยกให้ดูหน่อยอันนี้
องค์พญานิลการณเทพสถิตแห่งนี้
ตรงอ่า
เดี๋ยวเราก็จะไปหาไม่รู้จะมีหรือเปล่า.
และเทพ